สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ก็มาทำคลิปนะเนื่องด้วยมีน้องท่านหนึ่งนะครับผมขอมานะว่าขอสายที่สู้นกดีร้องเพลงร้อย เบิ้ลดอกชิดหน่อยพี่ จัดให้ครับผมมาฟังในคลิปนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยอยากได้นกที่ร้องเพลงชิด เบิ้ลเพลงร้อย เราก็มาฟังกันก่อนนะครับผม มาฟังในคลิปนี้นะ ก่อนอื่นเลยน้องบอกว่าให้หาสายเลือดเบิ้ลเพลงร้อย เราก็มาเข้าใจเพลงร้อยกันก่อนนะครับผม เพลงร้อยก็คือนกที่ร้องหน้าสี่หลังสามหรือหน้าสามหลังสี่ ร้องวนไปนะครับผมนี่ก็คือที่เขาบัญญัติไว้นะครับผมว่าเป็นเพลงร้อยของ นกกรงหัวจุกนั่นเองนะครับผมบางสนามเขาก็นับให้เบิ้ลบางสนามก็ไม่นับให้เบิ้ล แต่จะเป็นที่นิยม ใน เสียงทองใน กติกา แบบนั้นมากกว่านะครับผม แต่ถ้ามาเล่นในนับดอกนะครับผมอาจจะบางสนามนับเบิ้ลบางสนามไม่นับเบิ้ล ก็มีนะครับผมเห็นนะ ส่วนมากต้องเบิ้ลชัดเจนนะครับ เว้นช่องน้ำหนึ่งวินะครับผมช่องไฟหนึ่งวินะ กรรมการเขาจึงจะนับให้แต่น้องขอมาผมก็จัดให้นะครับผมนกที่ เขาบอกว่าขอสายที่เบิ้ลเพลงร้อย ดอกชิด สำหรับผมเลยนะครับผม <coughs> พวกที่เบิ้ลนะครับผมน้องจะต้องไปหาสายเลือดที่เป็น สายเลือดเบิ้ลนะครับผมคือพ่อแม่มันเบิ้ล ส่วนมากนกพวกนี้จะอยู่ในฟาร์มนะครับผมนกฟาร์มนะเพราะว่านกพวกนี้เขาจะคัดนกพ่อเก่งมาแล้วนะครับผมพวกนี้พ่อมันมาเบิ้ลสองเบิ้ลสามเลยนะครับผม ตัวเมียก็เป็นลูกของชุดที่ว่าเขาผสมนกเบิ้ลมาแล้วคือนกเก่งมาแล้วสายเลือดชิดแน่นอนนะครับผม แล้วถ้าน้องบอกว่าให้เลือกสายเลือดไหนใช่ไหม ที่จะเบิ้ลเพลงร้อย เบิ้ลได้เลยดอกชิด ดอกชิดนี้ก็คือต้องเลือก พวกที่ผสม สายเลือดมานะครับผมก็คือพวกลูกนกนกสายของเขานั่นเองนะนกที่เขาผสมมาจากนกเก่งหรือนกฟาร์มที่เขาผสมพ่อเก่งแม่เก่ง พ่อเบิ้ลแม่เบิ้ลลูกจะได้มาเป็นเบิ้ล โดยธรรมชาติเหมือนผมจะยกมาให้ฟังหนึ่งถิ่นหนึ่งปลานะครับผม ว่าเราต้องเลือกสายไหนอันนี้ ไม่แน่นอนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ที่นกออกมาเก่งมากๆนะครับผม ดอกชิด ร้องเพลงร้อยเก่ง มาจากสายเลือดป่าละอูเยอะนะครับผม บอกเลยนะ มาจากป่าละอูเสีย ไม่ต่ำกว่า 8-90% พวกที่มาจากป่าละอูจะเก่งนะครับผมแล้วก็เป็นนกที่โหดดอกชิดแล้วก็พวกนี้นะก็ติดเพลงร้อยเยอะ ทำไมที่ติดเพลงร้อยเยอะรู้ไหมเพราะว่านกมันในคิวดีเพื่อนๆก๊อปเพลงไหนก็ติดตอนมันหูขาวนะแต่พอมันใหญ่ขึ้นมานะครับผมมันก็ปล่อยเสียง เปล่งเสียงได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับผมเราอยากให้ก๊อปเพลงไหนเปิดก๊อปเพลงนั้นแล้วพอมันใหญ่มันจะร้องเพลงนั้นเป็นเพลงประจำถิ่นของมันนะ เหมือนเราร้องเพลงชาติไทยเห็นไหม โตมาเราก็ต้องร้องแต่เพลงชาติไทยนะครับผมเพลงอื่นชาติอื่นเราร้องได้แต่ไม่ใช่เชื้อสายเรานะครับผม แต่เพลงชาติไทยเราฟังมาตั้งแต่เด็ก มันก็ทำนองประมาณนั้นนะแล้วก็ถิ่นป่าละอูมันร้องชิดนะครับผม มันร้องชิดมากนะครับผม แต่ก็มีทำนองพวกที่เก่งมาดอกชิดร้อง เร็วร้องไว ไอเพลงร้อยนี่มันฝึกกันได้ตั้งแต่ลูกนกหูขาวนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มาบอกก็คือไอ้พวก 2-3 สายเลือดพวกนี้โหดมากนะ ร้องนับไม่ทันนะที่ผมรู้มาตอนนี้ อินโดผสมเวียดนามผสมอุดร อุดรผสมเพร่ผสมเวียดนามผสมข้ามสายพันธุ์นกเก่งมากนะครับผม แต่ของไทยเทก็สุดยอดนะครับผมป่าลาอู ป่าลาอูนี่คือขึ้นชื่อนะครับผมที่อยู่สวนผึ้ง ที่อยู่สวนผึ้งของราชบุรีก็เก่งนะครับผมป่าตากเดช โหดหมดนะนกพวกนี้นะที่มาจากเทือกเขาตะนาวศรีนะ โหดนะครับผมนกพวกนี้แต่ว่ามันต่อยากนะ เขาเอานกใต้ไปต่อไม่ลงนะครับผมพบนกใต้เพลงเรียกมัน2พยางค์ แต่นกสวนผึ้งของราชบุรีเพลงเรียกมัน3นะครับผม เพื่อนๆต้องเข้าใจเพลงเรียกด้วยนะเพลงเรียกมันก็คือเพลงซ้ำที่ออกกัน 2-3 ที เพลงเรียก3ก็คือคำออกซ้ำ3ทีเข้าใจไหม มันจะไม่ออกฟิกไฟลิกถ้าฟิกไฟลิกมันจะอยู่ในเพลงบทเลยนะครับผม เพลงนกกรงหัวจุกมันจะมีอยู่4บทนี่แหละครับเพลงเลี้ยวเพลงเลียงเพลงยอแล้วก็เพลงฟกนั่นเองนะครับผม ให้เพื่อนๆถ้าจะเลือกสายเลือกอะไรแบบนี้เพื่อนๆต้อง คำนึงด้วยนะว่าจะได้ของแท้ไม่แท้เพราะ <coughs> มันมีผลนะครับผมถามว่ามีผลมากไหมมีผลนะ ถ้าเราจะเลือกให้ ได้นกที่ดอกชิดไม่ชิดใช่ไหม การที่เราเลือกนะครับผมนกกรงหัวจุกพวกนี้นะ สายเลือดสำคัญนะครับผม เพื่อนๆลองสังเกตดู นกที่มาจากป่านะครับผมมันจะ นกที่มาจากป่ามันจะเปรี้ยวมันจะเฮนะมันจะปราบยากนั่นเองนะครับผม จึงเป็นที่มาที่ผมบอกให้ไปเลือก พวกสายเลือดนะครับผมสายเลือดก็คือนกที่เขาเก่งผสมนกเก่งนั่นเองนะเป็นลูกนกของนกเก่ง พวกนี้มันจะได้เก่งโดย สายเลือดนะครับผมเพราะว่าการเคยมีคนทดลองนะครับผม นกไม่เคยได้ยินเสียงเพลง แต่ไปอยู่ในบริเวณที่ไกล มันร้องเบิ้ลขึ้นมาเองนะครับผมนั่นคือเบิ้ลโดยสายเลือด มีผลนะครับผมขนาดนกหูขาวไม่เคยได้ยินเสียงใครเลยโตมา มันยังร้องเบิ้ลได้นะครับผม คนเรามันก็ไม่ยากนะครับผมที่จะการเลือก ทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม ว่าสายเลือดมันมีผลนะครับผมไอเพลงร้อยที่น้องถามมาว่า หาสายเลือดยังไงให้ได้เพลงร้อยเพลงร้อยมันไม่เกี่ยวนะครับผม เพลงร้อยส่วนมากจะมาจากการก๊อปนะครับผมหรือว่าพ่อแม่มันร้องประมาณนั้นนะ แต่นกที่ร้องเพลงร้อยก็ที่จะเลือกให้ได้เพลงร้อยผมก็สอนได้นะเพราะว่ามันร้องหน้าสามหลังสี่ ประมาณนั้นเองนะครับผม ให้เพื่อนๆได้ มีความรู้ในเรื่องเพลงร้อยด้วยนะครับผม เพลงร้อยเพลงเบิ้ล ไอ้ดอกชิดนะครับผมนกกรงหัวใจนกกรงหัวจุกตัวไหนถ้ามันร้องดอกช้านะ เราก็ไปทำให้เร็วขึ้นได้ไม่มากนะครับผมเพราะฉะนั้นนะเลือกสายนกให้เร็วมาตั้งแต่ต้นนะครับผม ไม่ใช่ว่านกเรามันร้อง10 วิ 3 ดอกเราจะไปทำให้มันได้10 วิ 10 ดอก มันเป็นไปไม่ได้นะครับผมเร็วขึ้นอย่างน้อยก็10 วิ 3 ดอกเป็น10 วิ 5 ดอก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะหานกที่มันเร็วมาแล้วนะครับผม เร็วร้องนับไม่ทันมาแล้วนะครับผมนั่นจะเป็นผลดีต่อเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าใครที่ จะหานกนะสายเลือดสำคัญ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ